สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าการที่เราคิดผิด คือการที่เราไม่เคยตั้งคำถามเลยว่า ความเชื่อของเรานั้นถูกจริง ๆ หรือเปล่า ผมเคยคิดว่าชีวิตคือการตามหาคำตอบ แต่หลังจากอ่านหนังสือ Think Again ของ Adam Grant แล้ว ผมกลับพบว่าชีวิตที่ดีอาจไม่ได้ต้องการแค่คำตอบ แต่เรากลับต้องการคำถามที่ใช่มากกว่า ผมเคยเป็นคนที่เชื่อในพลังของกฎแรงดึงดูดอย่างจริงจัง เชื่ออย่างสุดใจว่าการคิดบวกอย่างเดียวจะนำทุกสิ่งที่ดีเข้ามา ผมตั้งโปรแกรมความคิดตัวเองว่าแค่เรายิ้ม หายใจลึกๆ และเชื่อมั่น ทุกอย่างต้องออกมาดีแน่นอน จนกระทั่งวันหนึ่งที่ผมเผชิญกับความล้มเหลวครั้งใหญ่ สิ่งที่ผมเฝ้าฝัน สิ่งที่ผมคิดบวกใส่มันทุกวัน ทำไมมันกลับยิ่งไกลออกไปจนแทบเอื้อมไม่ถึง หรือที่เราคิดมาตลอดมันจะไม่จริง เป็นคำถามที่ผมกลัวที่สุด เพราะมันทำให้ความมั่นใจในตัวเองที่เคยมีพังทลายลงในทันที แต่ก็เป็นคำถามเดียวกันนั่นแหละ ที่พาผมเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในหนังสือ Think Again ผู้เขียนชวนให้เรากล้า ลบชุดความเชื่อเก่าๆของตัวเองอย่างเปิดใจ Adam Grant บอกไว้ว่า เราไม่สามารถเติบโตได้จากการเก็บเกี่ยวคำตอบเดิมซ้ำๆ แต่เราจะก้าวไปข้างหน้า เมื่อเราเริ่มกล้าตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเชื่ออย่างหนักแน่น ผมจึงเริ่มกลับมาตั้งคำถามใหม่ สิ่งที่เราเชื่อมันคือความจริงเดียวจริง ๆ หรือ มีมุมไหนอีกไหม ที่เราอาจเผลอมองข้ามไป รู้ไหมครับ มันน่าทึ่งตรงที่ทันทีที่เปลี่ยนจากการเสพคำตอบ กลายมาเป็นการแสวงหาคำถาม ผมกลับรู้สึกเชื่อมโยงกับตัวเองได้ลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อ ผมเริ่มเข้าใจว่าการเติบโตภายในหรือ self awareness คือการที่เรากล้าวางคำตอบที่เคยมีลงสักพัก แล้วหันมาค้นหาคำถามใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิม ลองถามตัวเองดูครับ เรื่องที่เราเชื่อมาตลอดวันนี้ มันใช่ความจริงหนึ่งเดียวที่ไม่มีทางเปลี่ยนได้เลย หรือจริง ๆ แล้วมันก็แค่ตัวเลือกหนึ่งในอีกหลากหลายเส้นทาง บางทีการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตเราอาจเริ่มจากการตั้งคำถามเล็กๆ สักคำถามก็เป็นได้ และพอได้กลับไปอ่าน Think Again อีกรอบ ผมก็ยิ่งพบว่าจักรวาลไม่เคยอยากให้เราแค่หยุดอยู่ที่คำตอบเดิม มันคอยส่งสัญญาณ คอยบอกเราเสมอ ให้กล้าคิดใหม่ กล้าตั้งคำถามใหม่ และเมื่อเรากล้าที่จะตั้งคำถาม ชีวิตมันจะเริ่มผลิบาน ราวกับโลกใหม่ที่เพิ่งมอบโอกาสให้เราได้เริ่มต้นอีกครั้ง วันนี้ผมอยากชวนคุณตั้งคำถามดีๆ ให้ตัวเองอีกครั้งครับ ทุกสิ่งที่คุณเชื่ออยู่นี้ยังใช้ได้ผลกับคุณอยู่ไหม หรือถึงเวลาแล้วที่คุณจะกลับไปคิดใหม่อีกครั้ง เพราะคำถามที่ดีนำเราไปสู่วิถีชีวิตที่ดีกว่าเดิมเสมอ วันนี้คุณพร้อมจะ Think Again แล้วหรือยัง